กัญญารัตน์
วันนี้มาสัมภาษณ์หัวหน้าห้องคนใหม่ของเรานะครับ
กัญญารัตน์แล้วใครอีก อันนี้มีใครอีก มีใครบ้าง
หัวหน้า หัวหน้าห้องครับ
หลังจากพักแล้วเอาบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายท่านหัวหน้า
เครียดอะเครียดมากเลยอะอะไรจะเครียดขนาดนั้นอะ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
หัวหน้าคนใหม่ของเรา
เดี๋ยวค่อยตีกัน
ฝึกฝึกงานวันแรกก็ฝึกงานวันนี้วันฝึกงาน
เอาวะ
รู้สึกไงครับที่ได้เป็นหัวหน้าห้องครับวันนี้
รู้สึกไงคะ
เบื่อมากเซ็งเครียดเบื่อ
เบื่อ ทำไมถึงเบื่อครับ
ไม่เป็นอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว
อย่าไปเครียดแล้วอย่าไปเครียด
วันแรกพบปัญหาอะไรบ้างคะ
ทุกอย่าง
อย่างเช่นเช่นนะเช่นอะไรบ้างคะ
อย่าง
ไม่รู้ภาระเยอะ
ภาระเยอะแหม
อะไรหนาก็ไม่รู้โอ้โหแค่กระเป๋าใบเดียวก็เยอะแล้ว
ไปไปไปเออไม่ยุ่ง
นั่นสัมภาระเว้ยไม่ใช่ภาระ
ภาระเออภาระเช่นเนาะเพื่อนคุยอย่างนี้มีเพื่อนคุยไม่ฟังมีบ้างไหมคะ
ช่างมันตัวมันเอง
วันนี้ยังไม่เห็นหัวหน้าห้องใช้อำนาจอะไรเลยนะคะเนี่ย
ใช่เนี่ย
จะใช้ระบบ
ได้ข่าวได้ข่าวว่าแบบว่าจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนระบบใหม่จะแบบว่า
มือแล้ว ระบบเผด็จการไง รุนแรง
รุนแรงใช้ความรุนแรงซาดิสอะไรอย่างนี้จริงเหรอคะ โห
ถ้าเป็นอีกอะก็แน่นอน
อ่านี่จะมีการปฏิรูปขึ้นใหม่นะคะโห
อ่า
เรารู้สึกเห็นใจหัวหน้าคนเก่าบ้างไหม
ปฏิวัติขึ้นใหม่
ไม่รู้
ไม่
เกี่ยว
ได้
ไม่รู้
อะไรกันอยู่แล้ว
ข่าวว่า แมนกับหัวหน้าคนเก่าจริงนะคะ
โอ้ยโอ้ยงั้นระบบห้องเราก็จะเป็นแบบคอมมิวนิสต์เลยดิ
แน่นอนค่ะ
อันนี้คือระบบอะไร
เจชอบเจชอบ
เหมือนเดิมไม่รู้
เจ
นี่ระบบคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
เจชอบมากเลย
โอ้ยเบื่อ
เพื่อนเรามันหายไปไหน
อยากเป็น
อยากเป็น
มีแกนนำโดยชาเลอร์
น่าสงสารค่ะ
ชาลอตด้วย
ชาลอตคัลเลอร์